สวัสดีครับอยู่กับเพชรพญาแลฟาร์มเห็ดชัยภูมิครับ วันนี้พามาดูกากดินนะครับเอาใจ FC ที่ใช้กากดินในการเพาะเห็ด นะ ว่าจะมีส่วนผสมอะไรบ้างนะครับในการเพาะเห็ดฟาง รอบนี้ผมจะใช้กากดินล้วนนะครับ ตรงนี้จะเป็นลานหน้าหมู่บ้านนะที่ผมอยู่นะครับเป็นลานหน้าหมู่บ้านเป็นลานเล็กซื้อมัน ขนาดเล็กนะครับแต่ว่า มาดูกากมันไปแล้วแหละรอบนึง นะก็ค่อนข้างสวยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ก็จะเป็นลานหน้าหมู่บ้านครับ ก็จะเปิดรับซื้อหัวมัน แบบนี้จากเกษตรกรนะเมื่อเช้าโทรมานะครับรถตักเสียแต่ตอนนี้ช่างมาซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ เดี๋ยวเรา พาไปดู เปลือกมันกันนะที่เป็นเปลือกดินครับก็จะอยู่ตรงท้ายลานนะ วันนี้ก็จะมาเอาไปเพาะ โรงปูนของเรา สักประมาณ เกือบ2 ตันนะครับตันกว่าๆรอบที่แล้วเป็นเปลือกล้างล้วนนะครับก็ หมดไปแล้วนะเจอร้อนจัดครับได้เห็ดไปประมาณ60 กิโลเดี๋ยวผมมาทำคลิปสรุปให้ฟัง ทีนี้ก็เลยลดต้นทุนมาใช้เปลือกดินตันละ80 บาทดูว่าจะเป็นไง นะ ก็มีเปลือกดินให้เพาะนะครับเดี๋ยวเรามาดู เปลือกแล้วก็หัวมันกัน นี่คือเปลือกดินนะ นี่นะ สวยๆเลยนะครับโอ้โห ยังกับไม่ใช่เปลือกดินนะไม่มีดินเลยครับ เนี่ยเป็นหัวมันเล็กๆแบบนี้เต็มเลย เนี่ยครับนะ หัวมันแบบนี้ครับ เดี๋ยวไปหมักดีๆสักหน่อยนะ สวยอย่าบอกใคร เนี่ยอาหารจะเยอะนะครับถ้าเปลือกดินแบบเนี้ยที่มีหัวมันเล็กๆแบบเนี้ย แต่ต้องหมักให้ดีๆสักหน่อยนะพวกหัวมันพวกเนี้ยถ้าใครมีเวลาหรือมีรถก็วิ่งเหยียบสักหน่อยให้หัวมันมันแตกเอารถ ไถเนี่ยวิ่งเหยียบนะครับเกลี่ยให้บางๆแล้วก็วิ่งเหยียบก่อน ให้รถตักมาตักนะครับ รถตักก็เพิ่งซ่อมเสร็จ ขึ้นเรียบร้อยนะครับ กากดิน ครับ ตอนนี้ก็เอากากมันมาลงที่ลานเสร็จเรียบร้อย ต่อไปผมก็จะทำการให้พ่อนะครับ ปั่นเปลือกดิน ให้หัวมันที่มันเป็นหัวเล็กๆนะครับ ให้มันแตก อันนี้ย่ำไปรอบนึงแล้วครับ อันนี้เดี๋ยวใช้โรตารี่ปั่นอีกทีนึง แล้วเราก็จะใช้การหมักผสม อันนี้ก็จะทำการปั่นนะครับ อีกรอบหนึ่ง แล้วก็จะทำการผสมอาหาร ก็จะมีรำครับ มีปูนขาว รอบนี้จะใช้ยิปซัมด้วยหน่อยนึง ยิปซัมมันเหลือ ลองใส่ดูนะครับ หน่อยนึง แล้วก็จะมีอาหารถุงเงินนะครับ ที่มันเหลืออยู่ประมาณ 2-3 โลนี่แหละนะครับ ใส่นี่นะ แล้วก็จะมี EM กากน้ำตาลนะครับ เดี๋ยวทำการหว่านของก่อนนะครับ เดี๋ยวให้รถปั่นเนาะ เดี๋ยวเราไปทำการหว่านของหมักกันก่อนนะครับ ของหมักก็จะมีรำอ่อนนะ รำอ่อนก็จะใช้อยู่ประมาณ รำอ่อนใช้อยู่ประมาณ 20 กิโลนะครับ เดี๋ยวใช้รำอ่อนเยอะหน่อย อยากได้เห็ดดอกใหญ่ๆ <laughs> รำอ่อนประมาณ 20 โลก็ 140 บาทนะ เพราะว่ากากมันเราลดต้นทุนไป เราใส่พวกนี้เพิ่มไปนะครับ ลากมาเป็นแถวเลยครับ เดี๋ยวเราใช้โรตารี่ปั่นได้ ใส่รำไป 20 กิโล ต่อไป ยิปซัมนะครับ ยิปซัมก็น่าจะประมาณ ยิปซัมประมาณ 3 โลกว่าๆ อันนี้มันเหลือนะ ยิปซัมก็จะช่วยให้ผนังเซลล์เห็ดเขาแข็งแรงนะครับ การคงสภาพวัสดุเพาะดีขึ้นนะ ก็ใส่ไปแค่นี้ ไม่มีไม่ใส่ได้ไหม ไม่มีไม่ใส่ก็ได้ครับ แต่จะลองให้ดู ว่า มันจะออกมาแบบไหน ยิปซัมไปแล้วเรียบร้อย อันนี้เป็นของเหลือนะครับ ต่อไปก็จะเป็นถุงเงินเหลืออยู่ประมาณโลครึ่ง อาหารถุงเงินโลครึ่ง หว่านไปครับ อันนี้เป็นของเสริมนะ ถ้าเป็นของหลักก็ EM ปูนขาวกากน้ำตาลนะครับ อันนี้ก็เปลือกมันสวยอยู่ เสียดายนะครับ มันเหลือ มีอะไรก็ใส่เข้าไป ต่อไปปูนขาว 6 กิโลครับ เป็นปูนขาวก่อสร้างหรือปูนขาวพวกปูนขาวเพาะเห็ดก็ได้นะ อันนี้ผมซื้อมา 3 โล 10 บาท โลละ 3 ถุงละ 3 กิโลนะ เรียบร้อยครับ ของหมักต่อไปเดี๋ยวโรตารี่ปั่นครับ โรตารี่ปั่นผสมก่อนที่จะผสม EM ปูนขาวกาก ขออภัย ก่อนที่จะผสม EM กากน้ำตาลลดนะ แล้วก็หว่านของแห้งแล้วก็ปั่นผสมไปก่อน นี่ พาทำง่ายๆเลยครับ ต่อไปก็โรตารี่ปั่นครับ กากดินกองนี้ 1.765 ครับ 1 ตัน 765 ครับ ตัน 7 กับ 65 กิโล เกือบตัน 8 ราคากากดินอยู่ที่ทั้งหมดเนี่ยนะครับ 140 บาทนะ 140 ใช้กับเพาะเห็ดฟางโรงเรือนของเรานะครับ โรงปูน 5 คูณ 7 เมตร ถาดกว้าง 1.3 เมตร ยาว 6 จำนวน 6 ถาดนะครับ เป็นกากดินล้วนนะ อันนี้คือทำเอาใจสายกากดินเลยนะครับ เพื่อให้ดูกันว่าใช้กากดินเพาะแล้วมันจะออกมาเป็นแบบไหนนะ สำหรับเห็ดฟางโรงเรือนนะ ถ้าใครมีโรตารี่แบบนี้ก็ปั่นผสมได้ก็ดีนะ มันเข้ากันดีครับ กันก็นะครับ ก็ปั่นไปประมาณนี้ นี่นะครับ กากดินของผม ดูกากดินนะ มันจะสวยไปไหน นู่นนะครับ กากดินนะ มีแต่หัวมันครับ แบบนี้ถ้ากากดินเป็นแบบนี้ไม่สรรหากากอื่นเลยนะ นี่ขนาดว่าเอารถเหยียบให้แตกด้วยนะ นี่ก็ยังมีอยู่ ถือว่าเป็นกากมันที่สวยมากนะ ถ้าเห็ดออกมาเนี่ย ดอกบิ๊กเบิ่มเทิมนะครับ ถ้าสภาพอากาศดี เชื้อดี การดูแลดีนะ อาหารดีนะครับ หมักได้ จบเลย ขออากาศดีๆหน่อย ไม่ต้องร้อนมาก ไม่ต้องเย็นมากนะครับ เดี๋ยวผมไปเตรียม EM กากน้ำตาลผสมไว้รถก่อนนะ ตอนนี้ตั้งกองนะครับ สูงประมาณนี้ แล้วก็ตีคูขึ้นมาเพื่อกันน้ำไหลออกครับ แล้วเราก็ทำการต่อน้ำเพื่อเอาน้ำเปล่ามาลดกากมันให้เปียกก่อน รดน้ำหมักของเรานะ ยัง ก็มันแรงเกิน เราผสม EM กับกากน้ำตาลนะครับ ในอัตราส่วนกากน้ำตาล 3 กิโล EM 1 ลิตร ใช้กับกากมันประมาณ 1 ตัน 1 ตัน 6 นะครับ ตัน 6 ตัน 7 นะ เป็นกากดินล้วน น้ำก็ใช้ประมาณ 100 ลิตรครับ น้ำใช้ 100 ลิตรพอ ตอนนี้ก็ต้องทำการรดน้ำเพื่อให้เปลือกมันของเราเกิดความเปียกชุ่มนะครับ ก่อนที่จะทำการ รดน้ำหมักของเราลงไปนะ แล้วก็ทำการคลุมผ้าต่อไปครับ เราจะหมักไว้อย่างนี้เป็นเวลาประมาณ 7-8 วันครับ ก่อนที่จะเอาขึ้นโรงเพาะนะ ระหว่างทางเราก็ทำการกลับกอง 3 วัน 4 วันกลับกองครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อทำการขายแก๊สตามสูตรที่เราได้เรียนมานะ นี่ก็ จะเป็นเปลือกดินล้วนนะ แต่ว่าลักษณะเหมือนเปลือกล้างมากครับ แทบไม่มีดินเลย เดี๋ยวมาติดตาม ตอนต่อไปครับ สำหรับวันนี้ก็อยู่กับการหมัก กากมันเปลือกดินล้วน รอบนี้ที่ใช้หมักนะครับ ก็ขอทวนอีกครั้งหนึ่ง สิ่งที่ใช้หมักก็มี รำนะครับ ถ้าใครเป็นโรงใหญ่กว่าผมก็เพิ่มรำไปเป็น 40 กิโลนะ อันนี้ก็ตีสักครึ่งหนึ่งของหลายๆโรงเรือนนะฮะ ก็ ตัน7นะครับ หลายท่านก็5คูณ9นะ5คูณ8 5คูณ10ก็ว่าไปนะ ก็อาจจะเป็น3ตันครึ่ง4ตันนะครับ ก็ ผมจะ รอบนี้ครึ่งโรงเรือนนะครับ ประมาณครึ่งหนึ่งของหลายๆ ท่านก็ ใช้ รำอยู่ 20 กิโลครับ ปูนขาว 6 กิโล อาหารถุงเงิน 2 กิโลนะครับ แล้วก็ มียิปซัม2 กิโล EM 1 ลิตรครับ กากน้ำตาล 3 กิโล EM กับกากน้ำตาลก็ขยายใส่น้ำ100 ลิตรนะครับ ถ้าเป็นโรงใหญ่5คูณ8 5คูณ9นะถาดเพาะ 1.5 ยาว 7 ยาว 8 เมตร ก็ใช้เป็น 200 ลิตรเต็มถังนะครับ ก็ประมาณนี้ ทีนี้ก็จะบอกอัตราส่วนในกรณีที่หมัก1โรงเรือนนะครับ ตั้งแต่ 3 ตัน 4 ตันขึ้นไปนะสำหรับเปลือกดินล้วนๆนะครับ ก็จะมีเปลือกดิน 3-4 ตันครับ แล้วก็จะมี EM 2 ลิตร กากน้ำตาล 5 กิโล ขอบอกใหม่นะครับ เมื่อกี้อุบัติเหตุหน่อยนึง สำหรับ1โรงเรือน5คูณ8ถึง5คูณ9ถาดเพาะตั้งแต่ 1.3 ถึง 1.5 เมตร ยาว7ถึง8 เมตร รุ่น 6 ถาดนะครับ ก็จะเป็น กากมัน 3-4 ตัน ปูนขาว 12 กิโล กากน้ำตาลนะครับ กากน้ำตาลอยู่ที่ 5-6 กิโล EM อยู่ที่ 2-4 ลิตร แล้วก็ลำอ่อนนะครับอยู่ที่ 40 กิโล ยิปซัมอยู่ที่ 4 กิโล แล้วก็ จะมีที่ผมใส่ไปอีกก็คืออาหารถุงเงินอยู่ที่ 5 กิโลนะครับ ก็อันนี้เป็นอัตราส่วนในการหมักกากมันสำหรับ 1 โรงเรือนสำหรับมาตรฐานของหลายๆท่าน 5x8 5x9 นะครับ ก็จะใช้อยู่ประมาณนี้ หลังจากนั้นนะเราก็ตั้งกองแบบนี้ครับกองหมักแบบนี้ ทำการรดน้ำให้เปียกชุ่มนะครับ ให้มันซึมเข้าไปจนถึงด้านล่างนะเพื่อที่จะได้นำน้ำหมักของเราที่ทำไว้เนี่ย ไปรด นะเพื่อให้น้ำหมักของเราเข้าอย่างทั่วถึงนะครับ ก็ น้ำหมักตรงนี้จะใช้อยู่200 ลิตรนะครับผสมกับน้ำนะ แต่นี้ครึ่งเดียวเพราะว่าโรงเรือนผมมันโรงเล็กนะก็เลยหมักแค่100 ลิตรใช้ในการลดกองหมักของเรา กากมันตรงนี้แค่ 1.7 ตันนะ ก็ รดน้ำเสร็จก็จะหมัก จะใช้น้ำหมักในการลดนะครับ ลดน้ำหมักเสร็จก็จะทำการคลุมคลอง ด้วยผ้าไวนิลนะครับหรือใครมีผ้าใบก็ สามารถคลุมได้เนาะ เราก็จะใช้น้ำหมักไปราดแบบนี้ครับ ลดลงไปเดี๋ยวน้ำหมักเขาก็จะซึมลงไปนะเพราะว่าเขามีน้ำอยู่ด้านล่างอยู่ ที่เราลดนำไปก่อนนะเขาก็จะซึมได้ไวแต่ถ้าเราไม่ลดนะน้ำหมักเรามันน้อยนะกากมันเรามันเยอะถ้ากากมันมันแห้งนะน้ำหมักก็จะไม่ถึงข้างล่างก็จะชุ่มเฉพาะข้างบน เราก็เลยจำเป็นต้องลดน้ำไปก่อน ลดนำไปก่อนนะครับ แล้วก็การใช้น้ำลด มันก็จะทำให้เกิดความชุ่มชื้นและความชื้นที่เข้าถึงด้านในได้เต็มที่นะ ก็ทำให้กระบวนการหมักสมบูรณ์มากขึ้น ดูนะครับกากดินล้วนนะแต่มีแต่เศษมันนะครับ หลังจากรดน้ำหมักแล้วก็ เอาน้ำเปล่ากระทุ้งลงไปอีกนิดนึง กระบวนการหมักก็จะอยู่ประมาณนี้แหละครับ หลังจากทำการหมักเสร็จเรียบร้อยนะครับคลุมผ้า ให้เรียบร้อยแบบนี้ครับ ให้มิดชิดเรียบร้อยก็ทำการบ่มกองหมักไป นะอีกสัก 3-4 วันเดี๋ยวเรามากลับกองอีกครั้งหนึ่งครับ คลิปนี้ก็คงฝากเรื่องการหมักไว้ประมาณนี้ครับสำหรับกากดินล้วนนะ คอยติดตามตอนต่อไปครับคลิปนี้ก็ ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ